สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีตุลและลัคนาตุลสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างนี้ครับแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ตอนนี้ มีโปรโมชั่นลดให้4ต่อครับเหลือ350เนาะเป็นราคาสูงสุดนะ ตั้งแต่วันที่28 29 30 3วันแต่รับวันละ3คนเท่านั้นนะครับ แล้วไม่ต้องตกใจ คนแรกอ่ะ1 2 3อาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับอาจจะเป็นคนที่4 5 6เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมจะเลือกคนที่พร้อมนะครับไม่ได้หมายถึงว่าจับสลากนะแต่หมายถึงว่า เลือกคนที่พร้อมพร้อมโอนพร้อมดูผมว่างเมื่อไหร่ผมทักไปไม่เกิน5นาทีเนี่ยคุณตอบกลับมาเนี่ย ก็จะได้ คิวไปนะครับไม่ได้คิวหมายถึงว่าได้ดูไปนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะได้ราคาแค่350บาทเป็นราคาสูงสุดนะครับทำได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยครับแต่มีจำกัดเวลาคือครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ก็ขนาดราคาสูงสุดก็ยังได้แค่ครึ่งชั่วโมงนะก็คือพูดง่ายๆว่าทุกอย่างเหมือนเดิมแต่แค่ลดราคาให้นะครับตามจริงผมไม่อยากพูดอีกแล้วเหนื่อยเบื่อด้วยเพราะว่า แต่ผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นลักษณะของการที่มีข้อแม้เยอะเลยทำให้คนไม่อยากมาดูก็แล้วแต่ครับจะดูไม่ดูก็แล้วแต่อันนี้ผมต้องพูดเพื่อความยุติธรรมเฉยๆอยากดูไม่ดูก็แล้วแต่ครับเบื่อไม่อยากพูดแล้วโอเคคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เดือนตุลาคม 2566 มีการโคจรยกย้ายราศีตามนี้ครับแต่เราจะพยากรณ์ด้านของการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภใครอยากฟังดาวย้ายย้อนกลับไปฟังคลิปที่แล้วครับ ผมประกาศก่อนนะว่าถ้าเผื่อปลายปียังไม่ดีเหมือนแบบนี้อยู่อาจจะมีการยุบช่องนะครับจะยุบช่องไหนก็ว่าไปอีกทีหนึ่งอาจจะมีการยุบช่องได้ในอนาคตถ้าเผื่อยัง เป็นแบบนี้อยู่เนาะเพราะว่าทำไปก็ไม่ได้อะไรเหมือนกับคุณทำงานฟรีคุณก็ไม่อยากทำถูกไหม แต่เวลาเรื่องตัวเองเดือดร้อนมากแต่พอเวลาเรื่องคนอื่นเฉยๆไม่ได้สนใจใครอยากเป็นจะเป็นจะตายก็ช่าง หลายคนคิดแบบนี้ก็โอเคก็ไม่ต้องดู วันหลังก็ ไม่ได้ดูอะไรประมาณนี้ผม ไม่ได้ว่าใครนะแต่แค่เบื่อกำลังรำคาญมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ย มันเงินจะไม่พอกินอยู่แล้วอะนะครับ เพราะว่าผมทำอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักนะไม่ใช่อาชีพเสริมเหมือนคนอื่นดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้ก็คือไม่ทำเพราะว่า ผมจะช่วยคนอื่นทำไมในเมื่อตัวเองยังจะเอาตัวไม่รอดจริงไม่จริงอ่ะก็ต้องไปทำงานอื่นดีกว่าไหมที่ได้ตังค์อะไรแบบเนี้ยโอเคขออภัยที่นอกเรื่องแต่ต้องพูดเพื่อที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในอนาคตว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดีนะ โอเคเรามาดูกันครับที่ ลัคนาตุลอยู่ทางทิศใต้เนาะ พูดแล้วก็เหนื่อย ดาวประจำตัวคือดาวอังคารดาวศุกร์ครับขออภัยที่ในเรือนลาภเนาะแต่ดาวศุกร์เนี่ยนิ่งมา สักพักหนึ่งแล้วเดือนที่แล้วก็ถอยหลังเดือนนี้ก็นิ่งนะครับ แต่มันถูกบังคับด้วยดาวอาทิตย์เราลองดูสุริยะจักรวาลในวงเคราะห์วงในอะครับ ดาวเคราะห์วงในมีแค่อาทิตย์พุธและก็ศุกร์เพราะต่อไปคือโลกถูกไหมครับเราอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากดังนั้นเนี่ยทำให้ดาวเคราะห์วงในมีอยู่แค่3ดวงนะครับแต่ดาวเคราะห์เนี่ยตรงนี้ดาวอาทิตย์มันเป็นดาวฤกษ์เนาะไม่ใช่ดาวเคราะห์แต่เรานะเปรียบเสมือนกับดาวเคราะห์เหมือนกับดาวทั่วไปนี่แหละครับไม่ได้ มีจุดแตกต่างอะไรแต่ว่าความพยายามไม่ใช่ขออภัยคำ อธิบายครับมันจะมากขึ้นนะครับถ้าเป็นดาวอาทิตย์เนาะ อย่างอาทิตย์มี ประโยชน์คือจุดศูนย์กลางหมายความว่า ดาวเคราะห์วงในจะต้องอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์นะครับอย่างเช่นดาวพุธเนี่ยห่างจากอาทิตย์ได้แค่1ราศีแต่ดาวศุกร์ห่างได้3ราศีมันถูกบังคับได้แค่3ราศีเนี่ยเขาเรียกว่าศุกร์เพ็ญเนี่ยนะครับพอดาวอาทิตย์เนี่ยมาอยู่ในราศีพิจิกในเดือนหน้าดาวศุกร์จะถูกบีบบังคับให้เดินเข้าสู่เรือนวินาศเข้าใจไหมครับในเดือนหน้าเนาะดังนั้นเนี่ยมันห่างได้3ราศีแบบนี้ครับ แล้วทีนี้ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนลาภะก็ถือว่าโอเคมีเสน่ห์มีความนิยมชมชอบแต่ทุกอย่างจะเหมือนกับแช่ฟรีซไว้นะครับมันจะไม่สามารถ เดินหน้าเข้าไปได้หมายความว่า ความสวยความดูดีความ ทุกสิ่งทุกอย่างของความเป็นคุณนะครับมันก็เฉยๆอ่ะดูแล้วมันเฉยๆอ่ะปกติมันดูแบบเร้าใจถูกไหมครับดูแบบดีดูแบบน่าเข้าหาแต่ตอนนี้มันรู้สึกมันเฉยๆครับจนกว่าดาวศุกร์จะเดินดีในเรือนลาภนะครับก็ไม่กี่วันนะครับเดี๋ยวดาวศุกร์ก็ตกวินาศอีกแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่ามีก็ดีกว่าไม่มีถอยหลังในเรือนลาภะก็ดีกว่าถอยหลังในเรือนวินาศจริงไหมครับ ผมเนี่ยได้ดาวประจำตัวเนี่ยถอยหลังในเรือนวินาศในตอนนี้ครับแล้วคิดดูว่ามันจะร้ายแค่ไหน แล้วก็ยิ่งราหูมาอีกนะครับยิ่งร้ายไปใหญ่ ผมเนี่ยไม่ดีสักเรื่อง5เรื่องเนี่ยไม่ดีสักเรื่องพวกคุณเนี่ยแค่เรื่องเดียวก็ลองโอยกันละแต่ผมเนี่ยลองโอยยังไม่ได้เลยรู้สึกจุกนะครับ5เรื่องยังไม่ดีสักเรื่องเลยการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภไม่ดีสักเรื่อง นะครับแต่ความรักไม่มีก็เลยทำให้โอเคก็คือเหมือนกับไม่มีก็คือไม่ดีไงเพราะว่ามันไม่มีไงอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้ อ่ะนอกเรื่องไปมากเราไปดูกันต่อที่ ดาวประจำตัวผมเริ่มเบลอแล้วนะเนี่ย รู้สึกมันเราพูดถึงแล้วมันแบบ ไม่มีสมาธิยังไงไม่รู้อ่ะมรณะด้วยนะอย่าลืมว่าตนุมรณะคือรหัสกรรมของคุณเนาะมรณะไปอยู่เรือนลาภะด้วยมรณะลาภะเนี่ยแปลว่า อ่ะขอโทษเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งพูดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะหลงว่าพูดอะไรไปบ้างกระโดดไปกระโดดมามันจะลืมครับเดี๋ยวจะพูดเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บแล้วกันเนาะ ดาวประจำตัวไปแล้วต่อไปเรื่องของการงานครับการงานคือดาวจันทร์ตกมรณะ คือผมเห็นหลายๆราศีนะครับมันค่อนข้างร้ายกันเยอะมากเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงเดือน2เดือนนี้ จะพูดให้ดีก็คงยากเพราะว่า มันก็ร้ายจริงๆเนี่ยอย่างที่อาทิตย์อังคารเนี่ยอุบัติเหตุเนี่ยกลุ่มลัคนาแล้วเนี่ย ตอนนี้อยู่เรือนวินาศนะตอนนี้อยู่เรือนวินาศแต่เดี๋ยวจะเข้าเรือนตนุวินาศมันร้ายกว่าตนุอีกครับตนุเนี่ยมันก็คือเราสยบมันได้แต่วินาศเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่ไม่คาดฝันเข้าใจไหมครับวินาศคือสิ่งที่ลึกลับสิ่งที่ไม่คาดฝันมันมาแบบโพะเดียวเลยเราก็ไม่รู้ตัวแต่ถ้าเป็นตนุมันยังรู้ตัวนะครับอย่างเช่นเราขับรถเร็วอันนี้เรายังรู้ถูกปะแต่วินาศเนี่ยระวังให้มากที่สุดครับ ทีนี้ เรื่องของการงานเนาะการงานเป็นดาวจันทร์ตกมรณะแปลว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้องมีการโยกย้ายนะครับถ้าไม่เปลี่ยนแปลงไม่โยกย้ายเนี่ยทุกอย่างจะรู้สึกเสื่อมลงครับรู้สึกว่ามันจะ drop ลงมันจะเสื่อมลงเนาะ ต่อไปเรื่องของการเงินการเงินเป็นอังคารนะครับอังคารกุมตัวแต่เป็นประกระดุมพระเป็นประแปลว่า ตัวการงาน มีปัญหาการเงินก็มันกุมตัวเป็นประก็หมายถึงว่าทำแล้วมันต้องมีค่าใช้จ่ายหรือมันอาจจะต้องให้คู่ครองออกไปเพราะคู่ครองก็มาเป็นนิจในเรือนตนุเนี่ยขอโทษเป็นประในเรือนตนุเนี่ยหมายความว่า เขาก็เสียสละเพื่อคุณคุณก็เสียสละเพื่อเขาดังนั้นเนี่ยหมายถึงว่ามันจะต้องมีการแบบ เสียตังไปกับคู่ครองหรือหุ้นส่วนแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะมันก็จะทำให้ตัวคุณกับตัวเขาอะเข้มแข็งกันมากขึ้นในเดือนหน้าถูกไหมครับเพราะว่าดาวอังคารจะมาเป็นเกษตรไงถูกปะดังนั้นเนี่ยดาวอังคารกำลังจะเดินหน้าอย่างรวดเร็วแล้วในเดือนพฤศจิกาและธันวานะครับ อาทิตย์ตามกันไปติดๆเลยนะครับระวังเกณฑ์อุบัติเหตุทายยังไงผมก็ต้องทายแบบเนี้ยนะครับเพราะว่า มันเป็นอะไรที่เพิกเฉยไม่ได้ถ้าคุณแบบไม่อยากฟังการงานการเงินความรักมันไม่ดีไม่อยากฟังได้ครับแต่ถ้าเรื่องอุบัติเหตุคุณไม่ฟังถ้าเจอมากับตัวอย่าหาว่าไม่เตือนนะครับ อุบัติเหตุเป็นเรื่องเดียวที่คุณควรจะฟังนะครับควรจะฟังให้มากอย่าเพิ่งแบบ เฮ้ยมันไม่ดีว่ะไม่อยากฟังอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่ฟังแล้วเป็นยังไงถ้าเกิดอุบัติเหตุมาผมไม่ ก็ช่วยไม่ได้เนาะผมเองก็ช่วยคุณไม่ได้เพราะผมได้แค่หน้าที่คือเตือนนะครับ มันจะเกิดไม่เกิดก็เรื่องของมันนะแต่เอาเป็นว่ามันเห็นเด่นชัดแบบเนี้ย มันก็คงยากอะครับโดยเฉพาะตอนนี้เลยนะวินาศเนี่ยไอ้ผมขอย้อนกลับไปก็คือเดือนนี้แหละ นี่เรากำลังพูดเดือนตุลาแต่เราย้อนไปถึงปลายเดือนกันยายนต้องระวังให้มากในช่วงนี้ครับคนลัคนาตุลนะพี่ผมจะเกิดลัคนาตุลก็ เป็นห่วงเขาอยู่นะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องขับรถขับลาทุกทีเลย ไม่รู้เป็นอะไรพอนั่งไปด้วยก็กลัวๆนะแบบสวิสวะนะ อะไรประมาณเนี้ยคือบางทีมันก็ไม่ได้แบบอะไรหรอกแต่มันรู้สึกว่า นั่งแล้วไม่ปลอดภัยอ่ะไม่รู้ ยังไงเนาะบอกไม่ถูกแต่เอาเป็นว่า รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับ ต่อไปเรื่องของ ความรักความรักคือดาวศุกร์อังคารขออภัยอังคารมาเป็นประก็บอกไปแล้วเนาะ หมายถึง save me save you ช่วยเหลือเขาเขาช่วยเหลือเราก็ถือว่าได้ทั้งสองฝ่ายนะครับมันก็คือการเสียสละทั้งสองฝ่ายด้วยเสียสละไปไม่เสียเปล่าแต่ว่าได้คุ้มค่าเพราะเราให้ เขาไปเขาก็ให้เรามาโอเคนะประมาณนี้เพราะอาทิตย์เข้าสู่ราศีตุลเจริญกับพฤหัสได้คู่มิตรใหญ่เนาะดังนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับแต่มันก็มีเรื่องขัดแย้งกันอยู่นะเรื่องปากเสียงยังมีอยู่นะต้องระมัดระวังดีๆนะครับ เพราะคู่มาเป็นประเจอกับดาวพุธอยู่ในเรือนตนุเนี่ยก็หมายถึงทะเลาะเบาะแว้งกันได้ด้วยและก็แตกหักกันได้ด้วยนะครับคำว่าแตกหักในที่นี้ยังไม่หมายถึงการเลิกลานะ เพราะว่าดาวพุธมีสิทธิ์นี่วินาศมาอยู่เรือนตนุเนี่ยมีสิทธิ์เลิกลากันได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยนิ่งๆเงียบๆเข้าไว้อย่า อย่าเพิ่งพูดจาอะไรพยายามสงบ แล้วก็ คือพูดคำนี้ไม่ได้เอาเป็นว่าให้เงียบให้มากที่สุดนะครับนะนิ่งๆเข้าไว้ให้ดีมากที่สุดมันจะดีที่สุดนะครับประมาณนี้ การงานการเงินความรักสุขภาพครับสุขภาพของเราคือภพมรณะคือดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนลาภะ มรณะลาภะเนี่ยหมายถึง สุขภาพเนี่ย ทรงๆนะครับไม่ดีไม่ร้ายเพราะดาวศุกร์มันนิ่งถ้าดาวศุกร์เดินเนี่ยจะถือว่าดีนะครับแปลว่าสุขภาพนั้นโอเคมากแต่ตอนนี้ศุกร์เล็งกับเสาร์เนี่ย คือระวังโรคที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝัน โรคใหม่โรคใหม่ๆด้วยนะครับโรคใหม่ๆนะครับเพราะว่าปุตตะคือโรคใหม่เล็งมากระดาวลาภะถูกไหมครับและดาวศุกร์มาจากเรือนมรณะกับตัวเองด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยระวังความ ไม่สมหวัง โดยไม่คาดฝัน การเพราะดาวศุกร์มาจากเจริญมรณะด้วยก็หมายถึงไม่คาดฝันคือดาวมฤตยูนะดาวศุกร์อยู่ในเรือนลาภแปลว่าไม่ได้แปลว่ามันจะดีอย่างเดียวแต่มันก็มีข้อเสียด้วยเพราะว่ามันนิ่งและมันยังเล็งกับดาวเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูแปลว่าไม่สมหวังดังนั้นเนี่ยเดือนนี้อย่ามั่นนะครับมั่นเท่าไหร่ก็ยิ่งเสียเท่านั้นนะครับเพราะการที่ มั่นแล้วก็จะเกิดความล้มเหลวเกิดความ ไม่ได้ดั่งใจนะครับผิดหวังอะไรประมาณนี้ได้เนาะสุขภาพก็เช่นเดียวกันนะครับมันจะเป็นโรคเครียดโรค กระดูกโรคฟันจะร้อนในจะ ฟันบิ่นฟันหักได้อะไรเงี้ยต้องระวังเนาะ แล้วก็ระวังเรื่องของ คือเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศด้วยนะครับต้องระวังเพราะดาวศุกร์เนี่ยมันหมายถึงเรื่องเพศนะครับหมายถึงอวัยวะนะ หมายถึงทั้งหมดนะมดลูกรังไข่รวมด้วยทั้งหมดนะครับผู้ชายก็เหมือนกันก็รวมทั้งหมดนะครับ ต่อไปเรื่องของสุดท้ายคือลาภะคือโชคลาภโชคลาภคือดาวอาทิตย์เป็นอยู่เรือนตนุมีโชคมีลาภกับตัวแต่มันก็มีเกิด มันก็เกิดความขัดแย้งอีกนะครับ ว่าหมายถึงอะไรหมายความว่าตัวเราเนี่ย ถ้าคิดดีมันก็ไปดีคิดร้ายมันก็ไปร้ายครับก็เหมือนกับกรรมใดใครก่อคนนั้นต้องรับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วประมาณนี้ครับเข้าใจปะให้เรายึดว่าเราทำดีมันก็ได้ดีทำชั่วมันก็ได้ชั่วก็ตามนั้นนะครับมันก็ไม่ได้อะไรมากเนาะนั่นมันไม่ได้แปลยากอะเนาะดังนั้นเนี่ย ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวโอเคไหม ฝากไว้แค่นี้ครับก็ระวังอุบัติเหตุด้วยนะครับในช่วงนี้จนไปถึง ต้นเดือนมกราคมก็คือต้นปีหน้าเลยนะครับ ก็ถึงครึ่งเดือนมกราคมนั่นเองครับก็แล้วก็แชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ